ก็นะครับก็ต้อนรับลมหนาวอย่างเป็นทางการนะครับนะ วันนี้อากาศก็หนาวทั้งวันเลยนะครับโอเค รถที่กำลังจะมานะครับ เป็นในส่วนของรถธรรมดา211กรุงเทพตะพานหินนะครับ ก็เป็นไงบ้างครับคลิปที่ถ่าย การเล่นเอ็งกอย้อนยุคอะไรต่างๆของบทประเพณีของชุมแสงสนุกกันไหมครับ เดี๋ยวปีหน้าไว้ค่อยคุยกันใหม่นะครับโอเค ราง2ก็เป็นในส่วนของรถด่วนดำ634นะครับนะ นี่นะฮะ กำลังรอหลีกกับรถธรรมดา211นะครับ ที่ล่าช้ามาแค่4 นาทีเท่านั้น ไม่เร็วเลยวันนี้เกือบตามเวลาอยู่ได้เชียว ตอนนี้1 นาทีนะครับ วันนี้ล่าช้ามาไม่เยอะเลยนะฮะ211ก็ขออภัยนะครับที่ไม่ได้ถ่าย109กับ408มา2ถึง3วัดติดแล้วนะครับ รวมถึง211ด้วยโอเค ผมก็ขอพูดนะครับว่า คืนนี้นะครับจะเป็นคืนสุดท้าย รีบข้ามมาเร็วๆครับรถไฟกำลังมา คืนนี้นะครับก็จะเป็นคืนสุดท้ายของงานประจำปีเจ้าพ่อเจ้าแม่ชุมแสงนะครับ วันนี้ก็มีลิเกสอนรามน้ำเพชรนะครับอยู่ที่หน้าโลตัสนะครับตลาดนัดแสงสุจริตธรรมนะครับ ส่วนคอนเสิร์ตนะครับจะมี2วงนะครับคือ SC Band กับดร.ฟูนะครับนะ ไม่รู้นะครับดร.ฟูจะเล่นกี่โมง แต่ถ้าเดาเวลานะครับ 4 ทุ่มครึ่งไม่ก็ 5 ทุ่มตรงนะครับนะ โอเค ก็ กำลังมานะครับในส่วนของรถธรรมดา211กรุงเทพตะพานหินนะครับ ฟังนะครับ บอกก่อนนะครับว่ายังไม่ใช่109อย่าเข้าใกล้นะครับอันตราย บอกก่อนนะครับว่ายังไม่ใช่109นะ หลายคนจะเข้าใจผิดนะครับ211เนี่ยจอดชุมแสงเสร็จแล้วไปจอดทิ้งที่ วังกากปามุนาหอไกลนนทขบและตะพานหินเป็นสถานีปลายทางทั้งหมดนะครับอีกแค่5สถานีเท่านั้น พอถึงสถานีตะพานหินปั๊บผู้โดยสารจะลงหมดเลยนะครับนะเพราะเป็นสถานีปลายทาง โอเค มาแล้วครับ211กรุงเทพตะพานหินนะครับ อย่าเพิ่งข้ามนะ ยังไม่ใช่109นะครับยังไม่ใช่ เป็น211นะครับกรุงเทพตะพานหินรถธรรมดา เอาซอม4204รถธรรมดานะครับไม่ใช่รถเร็ว
ผู้โดยสารทุกท่านที่สถานีชุมแสงที่สถานีชุมแสง
ตอนนี้3 นาทีครับ
ผู้โดยสารที่มีความประสงค์จะลงที่สถานีชุมแสงกรุณาขบวนรถ
รถธรรมดานะครับมีตั๋วเชิญขึ้นเลย
ตรวจสอบสิ่งของและสัมภาระท่านที่นำติดตัวมานำลงให้เป็นที่เรียบร้อย
ด่วนดำก็ออกแล้วนะฮะ634
ขับรถด้วยความรถใช้หนึ่งคนขับรถ ขึ้นขบวนที่211รับส่งผู้โดยสารจากสถานีกลางกรุงเทพปลายทางสถานีตากผ้าหิน ผู้โดยสารที่มีโทรศัพท์
คืนนี้ก็เป็นคืนสุดท้ายนะครับ ของงานประจำปีเจ้าพ่อเจ้าแม่ชุมแสง
เรียบร้อยค่ะ
คืนนี้ก็มีลิเกศรรามน้ำเพชรด้วยนะครับ ที่หน้าโลตัส
ทางสถานีจะปล่อยขบวนรถน้ำมันในชานชาลาที่ 2 ค่ะ
โอเค 211 นะครับ โอเค ด่วนดำออกแล้ว ยังไม่ใช่รถเร็ว 109 นะครับ ยังไม่ใช่นะครับ ขบวนนี้มาก่อน 21 เอ้ย ขบวนนี้มาก่อน 109 นะครับ
ออกจากสถานีชุมแสงไปแล้วจะรับส่งผู้โดยสารที่สถานี
ล่าช้ามาแค่ 4 นาทีครับ ไม่เร็ว
บางปูนาคหอไก่ กรมตะโข ตากผ้าหิน เป็นสถานีปลายทางค่ะ
ช้ามาแค่ 4 นาทีนะครับ ไม่เร็วเลย ไม่เร็วเลย โอเค ออกไปสวยงาม ทั้งสองขบวนเลยครับ